โอ้โหครึ้ม ตอนนี้ฝนตกทุกคน แต่ก็ตกลินๆนะฮะ มันไม่ถึงกับแรงอะไรนะ แต่ก็ตกลินๆพอรำคาญทุกคน <laughs> รำคาญฝน สวัสดีนะครับ สวัสดีช่วงประมาณ 10 โมงนะฮะ 9 โมง 10 โมงเนี้ยนะฮะไม่ได้ดูเวลาของวันที่ 2 กันยายนนะทุกคน ตอนนี้นะก็พามายืนอยู่ในโซนของข้างหน้านะครับ วันนี้น้องๆทีมช่างเขาก็มาทำงานนะฮะ น้องๆทีมช่างก็มาทำงานก็เลย มาอัปเดตให้ดูนะครับ เนี่ย คือรั้วที่เขา ก็เก่งเนาะเขาทำงานตากฝนนะทุกคน เนี่ยฝนมันเป็นปล่อยๆนะ ถ้าเอาจริงๆถ้ายืนนานๆแล้วเปียกนะผมจะบอกให้ โอ้โหดอกพวงคราม ดอกพวงครามแบบ ออกเยอะสวยเลยทุกคนข้างบนแต่มือซูมไม่ได้นะมือมัวถือร่มอยู่ นะฮะ กลิ่นเนี่ยชวนเจ็บคอเหลือเกิน กลิ่น เชื่อมของอันเนี้ยครับเชื่อมเหล็ก นะฮะ เนี่ยนะก็ พามาดูบรรยากาศข้างหน้านะครับท่ามกลาง ฝนโปรยลินๆนะฮะทุกคน <coughs> ขอโทษที ฝนโปรยลินๆช่วงเนี้ยฝรั่งพุทราสุก เยอะมากเลยทุกคน ฝรั่งพุทราสุกเยอะมากเลย นะฮะสุกแบบ แล้วมันมีมดขึ้นไปด้วยอ่ะทุกคน มีมดขึ้นไปตอมด้วยมันสุกก็จริงนะฮะมันจะมีมดขึ้นไปตอมด้วยนะฮะ นะก็พา ดูเป็นจุดเป็นจุดไปนะฮะนี่คือ ต้นเลมอน ลิซ่าเมเยอร์เลื้อยนะครับเป็นต้นแม่พันธุ์ ดูแลให้ดีนะฮะต้นแม่พันธุ์ มีราคาประมาณหนึ่งนะฮะ ลิซ่าเมเยอร์เลื้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูสวนโซนข้างหน้ากันนะครับ นี่นะครับก็คือเป็น ในส่วนที่น้องมาทำนะครับ อันนี้ ทำรั้วนะครับแล้วก็ทำบางจุด ซ่อมแซมเพิ่มเติมตรงจุดนี้หน่อยนึงนะครับเพราะว่าบางทีในอนาคต มันอาจได้ใช้ทำนู่นนี่นั่นนะฮะ นี่คือพระเอกของเรานะนี่คือ <laughs> น้องช่างนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ข้างหน้าทุกคนตรงนี้ก็คือเป็นในโซนของ ที่จะเป็นทางออกพูดง่ายๆ นะฮะ เนี่ยนะฝนกำลังตกเลยทุกคน เห็นครึ่งๆไว้แบบนี้คือป้องกัน หมาป้องกันแมวมาคุ้ยตะข่ายมาคุ้ยขยะนะทุกคนนะ ก็เลยจะต้องแบบกันตะข่ายแบบนี้ไว้ นี่คือมองอีกด้านหนึ่งนะครับ เลมอนอเมริกันสุกแล้วแบบลูกมันสวยๆไอ้สีมันสวยๆทุกคน เนี่ย สีมันสวยแต่ยังไม่ได้ เคยลองชิมดูเลยนะ เนี่ย ยังไม่ได้เคยแบบลองชิม เลมอนอเมริกันเลยนะครับเนี่ยดูทุกคนลูกของเขาลูกเล็กๆนะฮะเต็มไปหมดเลย นี่ก็ลูกหนึ่ง นี่ก็ลูกหนึ่ง เขาเป็นเลมอนอเมริกันนะครับ นี่คือลูกที่สุกแล้วได้ที่แล้วไม่รู้จะหล่นวันไหนนะฮะเดี๋ยวรอเขาหล่นก่อนเดี๋ยวจะพาไปชิม นะฮะ เลมอนอเมริกันนะครับ โอ้ยตรงกลางร่มอ่ะทุกคนเห็นแสงเห็นแสงแบบนั้นแต่ฝนตกเอาเรื่อง นี่ พวงชมพูก็สวยนะครับ เขาพวงชมพูเนี่ยเขาจะเป็นเส้นบางๆ เขาจะเป็นเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างคำว่าไม้ประดับกับ สัตว์ วัชพืช <laughs> เขาจะเหมือนใบวัชพืชมากแต่ดอกเขาสวย นะครับเป็นเส้นบางๆกั้นกันอยู่ นะตัดสินไม่ได้นะครับว่าเป็นไม้เลื้อยไม้ประดับหรือว่าวัชพืชกันแน่นะฮะแต่ สวยนะครับ แต่สวย มันคาดว่ามันจะไปโปรยลงมาแบบนี้ทั้งวันอ่ะทุกคน คาดว่ามันจะไปโปรยลงมาแบบนี้ทั้งวันฝนนะ แล้วก็นี่คือใน ต้นมะยงชิดนะครับต้นมะยงชิดก็คือจะมี หลายต้นที่ขึ้นไปอาศัยเขานะฮะไม่ว่าจะมีอีพิบูฉีกนะฮะ แล้วก็มี เอื้องไหมนาด่าง พวกเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วอยู่โคนต้นก็คือจะมี ไอ้นี่แหละเอื้องไหมนาด่างนะฮะ นี่ก็ว่านกีบรัดนะครับ เนี่ยนะฮะคือใต้ต้นของเขา นี่เลย พอเดินมาตรงนี้แล้วแบบโอ้โหยุงทุกคน โทษที ยุงเพียบเลยถ้าเดินมาถึงตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นมุมอึมครึมไงใต้ต้นมะยงชิดอะแล้วแบบน้ำพวกน้ำขังอะไรเงี้ยจะเยอะ มันจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับทุกคนคลิปนี้เพราะว่าผมกางร่มไปด้วย แล้วก็ถ่าย ไปด้วยนะครับ แต่ต้นนี้เหมือนจะถูกลืมไปละ นะครับ ตอนนั้นน่ะสวย เป็นเลมอนญี่ปุ่น นะฮะ โอ้โหตะกุกตะกักนี่คือต้น แปรงล้างขวดแคะนะครับ เป็นต้นแปรงล้างขวดแคะนะฮะถ้าไม่แคะแล้วมันจะสูงกว่านี้นะครับ เนี่ย ดูชบาชมพูก็บานเยอะเลยนะฮะวันนี้ นะครับทุกคน ชบาชมพูบานเยอะเลยวันนี้แต่เจอฝน ก็เริ่มจะม้วนๆแล้วนะฮะ ก็เริ่มจะม้วนๆแล้วพอเขาเจอฝนนะฮะ ตอนแรกก็คิดว่าแดดจะออก เขาก็บานยิ้มรับแดดนะฮะ แล้วทีนี้พอ ฝนมาเริ่มม้วนแล้วนะทุกคนเนี่ย นะฮะ โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้นะก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ด้วยกันนะฮะ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคน นะฮะที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ